ดีครับผมวันนี้ลุงสานจะพามายามกับดักครับดักไว้เมื่อวาน10 วันหลังครับผม นี่ก็สายแล้วครับ มาไกลครับวันนี้ไปครับไปรับชมว่าจะมีตัวได้หิ้วกลับบ้านหรือเปล่าไปครับผม ครับผมมาดูจุดแรกกันครับผมอยู่ข้างในเนี่ยครับ มีตัวหรือเปล่า เนี่ยลงใส่เนี่ยครับ โอ้โหเห็นแล้วครับผม นอนเองเม่งอยู่ครับผม โอเคครับเต็มแรกมาแล้วครับผมเก็บครับผมหมานๆครับ ครับผมจุดที่สองกับดักล่วงเห็นแต่เชือกครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับผม เก็บครับผม ครับผม แต้มที่สามมาแล้วครับผมนู่นครับ ขาวๆครับกลางจอครับเก็บครับผมเราไปดูจุดต่อไปกันครับ ครับผม แต้มที่เสียลงใส่ตรงนี้ครับ แต่หนูอยู่นี่เลยครับ เห็นไหมครับ กัดเชือกครับผม เนี่ยเหลือกุดกูเนี่ย ร่วงมันนี่เลยครับผม โอเคครับแต้มที่สี่มาแล้วครับผม ไปดูจุดต่อไปกันครับผม โอเคครับจุดสุดท้ายครับผมจะมีตัวหรือเปล่าอยู่ข้างในครับผม หมานๆครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ มายามกับดักกับลุงสานเป็นไงบ้างครับผมหมานๆครับ5 แต้มกันครับผม นี่ก็สายแล้วครับผมแดดออกแล้ว นะครับกลับบ้านกันครับขอบคุณผู้ติดตามและรับชมคลิปลุงสานขอบคุณครับผม